โอ้ ดังดีนะบอมนะ คนแก่จะแรงแล้ว
รองเท้าใส่ในตะกร้าเอาไว้ที่นางท้าแม่มันขาด
นี่ คนแก่จะแรงแล้วอ่ะ
โอ้เดี๋ยวถึงก็ตะพัดแล้วมึงค่อยๆขับก็ได้อย่างกระเถา <laughs> มึงมาสองคันมึงจะแข่งกันเด้อมึง
<laughs>
คนตลก พอพอฝนมามึงเกี่ยวช้าจัง
โอเคครับ ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆคุณก่อนเลยนะครับผมเนี่ย เมื่อวาน รื้อเทอร์โบมา ของตะลือ มันแตกแล้วแตกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะฐานนั้นเนี้ยแตกด้านในอะตรงหลังใบอะ แตกผ่าเป็นรอยร้าว แล้วส่วน ของ จาบอม เทอร์โบไม่ได้เป็นไรแต่ใบหน้าบินไปถามอะไร ใบหน้าเท่าไหร่วะ สี่พันกว่าบาทมั้ง แล้วต้องสั่งด้วย ของกาเล่นะ ก็เลยไม่สั่ง ก็เลยซื้อดีกว่า ของโฮเซต เอช เอ็กซ์ สี่สิบ โครงหลังเบอร์หกสิบ ได้มาราคา หมื่นสี่พัน ไม่รู้ว่าจะถูกจะแพงยังไงแต่ก็พอใจซื้อราคานี้ผมถ้าผมพอใจซื้อผมไม่เคยต่อราคา พอคิดคิดอย่างเดียว ไม่ซื้อจะเอาจากไหน ไม่มีคำว่าแพงกว่าและถูกกว่าสำหรับผมนะผมเป็นคนซื้อของซื้ออะไรง่ายๆ ถ้าถูกใจก็ซื้อเลย ไม่เคยต่อ นี่ เมื่อวานก็เอามาลองใส่แล้วลองติดแล้วมันก็วีดดีจังเลยก็เอามาใส่ง่ายๆคันน็อตยึดสี่ตัว จุ๊บเข้าที่เดิม สายน้ำมันดันเข้านี่ฟึบ สายมันยาวไงก็เลยอ้อมไปนี่แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้แหนะอะไร เข้านี่ออกนี่แค่นั้นเอง แล้วก็เดี๋ยวท่อเดินเป็นท่อใช้เป็นท่อเหล็กใช้จาก เนี่ย ของเก่าไว้แหละ ไม่ต้องไปซื้อไง ยุคลุงอะรู้อยู่ ก็เดี๋ยว ท่อก็จะเดินหักเป็นมุมฉากออกมาตรงนี้ แล้วก็เอาเป็นท่อยางสวมตรงนี้แล้วตรงนี้ก็เป็นมุมฉาก เป็นท่อเหล็กมุมนี้สวมกับท่อยางแล้วก็เอาเหล็กมาจุ๊บท่อเหล็กเหลืองๆนั่นน่ะ จุ๊บตรงเลยแล้วก็เป็นแนวยิงไปหานู่นเพราะว่า ไอ้หม้อพักมันไม่ได้ติดกับเครื่องใช่ไหมมันต้องเป็นท่อนี้ท่อนหนึ่งเพราะว่าเวลาเผื่อเราเร่งสายพาน จนสายพานมันจะได้แบบมีระยะยืดหยุ่นได้ถ้าเกิดเป็นท่อแข็งเลยมันจะ ขยับไม่ได้ แล้ว ส่วนท่อเสียใช่ปะ ที่แรก ถ้าใส่อย่างนี้จะออกอย่างนี้ไม่เอาเดี๋ยวผมจะบิด ขึ้นอย่างนี้หน่อย เออเออให้เป็นลักษณะนี้หน่อยจะบิดอย่างนี้เดี๋ยวต้องตัดแล้วเชื่อมใหม่คออ่ะ อ่า ทีแรกเลยโบเดิมมันจะเป็นโบน้ำมันแล้วก็เอาน้ำมาเลี้ยงแต่พอเราเปลี่ยนเป็นโบแต่งก็จะคือน้ำมันน้ำมันอย่างเดียวเนาะเลี้ยงแค่น้ำมันอย่างเดียวนะ อันนี้เราอุดตาน้ำเราใส่เหมือนเดิมแล้วบีบเนี่ยจะอุดอย่างนี้ลักษณะแบบนี้ จะไปเชื่อมทองเหลืองมา อุดหัวนี้กับหัวนี้ อ่าแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ใช้โบเดิมโรงงานอยู่ก็ระวังแป๊บน้ำนะครับ มันชอบผุไอ้แป๊บน้ำเทอร์โบเนี่ย ไอ้แป๊บตัวเนี้ยที่ออกจากตรงนี้มาเนี่ยฟืบมันชอบผุข้างหลังอะดูดีๆนะครับ ไม่ผุก็ถ้าเกิดรื้อออกมาเนี่ยเคาะนิดๆหน่อยๆ ทะลุ เพราะมันเป็นเครื่องเก่านอกไง เดี๋ยว เนี่ยเนี่ยไอ้แป๊บไอ้แป๊บเหล็กพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยระวังเลยนะเครื่องพังไม่รู้เรื่องเลยนะ น้ำมันรั่วได้แต่มันรั่วมันรั่วมันตามมดไง เดี๋ยวไม่รู้ว่าอีกอันนึง ตะหลงไปไว้ไหน คือลอยเอาไปเชื่อมพ่อมาทิ้งแล้วแหละ มันบางไง โอเคเดี๋ยวก็ เดี๋ยวเช้าไปทำนู่นทำนี่ก่อนเดี๋ยวมาถ่ายดูว่าเราจะเดินท่อยังไงง่ายๆ ของใช้งานเราไม่เน้นสวยงามใช้งานได้เหมือนกัน แล้วก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้ออะไรเพิ่มก็คือใช้จากของเดิมไปเลยเดินตรงนี้เดี๋ยวเราข้ามนี่เลย ข้ามชิดๆฝาหน่อย จะได้ไม่ติดกระจงกระจาด ก็ทำใช้งานน่ะ ใช้งานได้แน่นอน แล้วก็ประหยัดต้นทุนด้วย นี่ครับท่อเธอเดินเสร็จ กุ้มกุ้มกุ้ม
ผมเอาแค่
แค่นั้นแหละสองตัวพอแล้ว
แค่
แค่ลองติด
โบล่างพอ
พอเดี๋ยวเราจะหั่นท่อใหม่
เอา
นี่ลองลองดูก่อน
แล้ว บอมเอ้ย
ไหมอ่ะ
จังรู้เก่าเข้าวะ
เออแปลกเนาะ
นิ้วนิ้วเดียว
เหมือนก็เอามาทำไม เหมือนก็จงเมื่อวานอีกก็
อืม
เอาหลงแย่
ข้ามไปเลย
แย่รู้ได้บอกมันเข้าได้ อาจงงง
ใช้ ดัดแปลงจากของเก่าอะไรครับไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้ออะไร
บอกไอ้พวกนี้
ซื้อข้องงอมาหน่อยแค่นั้นเนี่ย ใช้งานได้เหมือนกัน
คนรับมุกไม่ถูกเลย
เนี่ย
เขาคนโกงอ่ะ
ไอ้ท่อเหลืองไปไหนหมดแล้วเว้ยนะ
คนนู้นพูดนู่นมั่งนี่มั่งงง
เดี๋ยว หั่นแหลกหมดแล้ว
รับมุกไม่ถูก ชิบหายรับมุกงูไม่ถูกเลย
โอเคจะมอมใส่ก่อน
ไอ้คน
ใส่ข้ามหลังมาแบบนี้
ชอบพูดเล่นนะ เดี๋ยว
จุบกับข้างล่างเลย
ไปตรงที่
แล้วข้ามมาจุ๊บ นี่ เฮ้ยอันนั้นนะบอม ไออะไรวะ ไอเข็มขัด นี่ จะถูกจะแพงเอาแดงไว้ก่อน เข้าไหม
อ่าพรุ่งนี้วันพระไงเนี่ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไอ
เออ พรุ่งนี้วันพระละ
ไขควงแบนอยู่ไหนอะ
มันโกน
ถูกนี้
มันโกน
ได้ไหมบอม
มันโกนก็จะเปิดไหม
เดี๋ยวจะหาให้
เอาแล้วเด็กติดโควิด
อืม
แล้วโรงเรียนจะเปิด
ฟิต เฮ้ยหมาหอนพระเปิดเพลง
มันหอนมันทุกวันเนี่ยถ้าป้าเปิดเพลงอ่ะ
นะครับตึงหน่อยอันนี้ท่อเราบานปลายด้วย
เป็นไง ไหนบ้าง
เป็นไงบ้าง
เบอร์อะไรนะสี่
อ่ะเข้าแล้ว
โอ้ยยิงยากหายอ่ะ
นี่ประมาณนี้ ริมท่อ
แกแหละขันน่ะ
ท่อไอดี
ปากตายอ่ะ
ท่อแรงดันที่เทอร์โบดันเข้าเครื่อง
ดูสด อันนี้ดูสดเป็นไง
<laughs> สดเลย <laughs> ดูสด
ซิ่ง
เสร็จไป
สี่เปล่า
ก็ส่วนนี้เนี่ยเป็นท่อที่ผมบอกอ่านี่มีรูจุ๊บเข้านี่ ทำใช้ทำใช้
ปากตายไม่มีอ่ะ
เนี่ยเรามียึดกันสั่นตรงนี้
ไม่รู้อ่ะ
เข้ารูนี้โจ๊ะ อ่า
ตาย
มันเข้ายากเรียแหวนอ่ะ
เนี่ย ก็ดูเรียบๆแบบดูไม่เลอะละ ปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวใส่ข้องอเข้านู่นเลย เดี๋ยวใส่แป๊บนึงนะครับ
แล้วจะขันให้มั่งไปข้างใน
นี่โอเคเรียบร้อยก็เหลือ
ไหนอ่ะ
ข้างในนะ
แล้วน้าจะเห็นไหม
อันนี้ เหลือหั่นท่อโอ้โหเฮ้ยตลกเก็บตู้เชื่อมไปแล้ววะลืม
เออ
อืม
ที่ใช้นายเนี่ยจะเห็นไหมเนี่ย
เชื่อมเลย
ก็บิดท่อขึ้นไง
ตรงไหนอ่ะ
พอนี้มันห้อยใช่ป่ะเราจะบิดให้มันขึ้นมาหน่อยอย่างนี้
วันนี้ครับพี่วันนี้เลิกงานแล้ว
ตรงไหนอ่ะ
ใช่ รอพรุ่งนี้ก็ได้อันนี้เดี๋ยวลองติดเครื่องให้ดู ฟังเสียงโบ หวาน
เอาออกไปหมด
นี่นี่ใส่ท่อน้ำบอมนี่
เดี๋ยวให้ตะลิใส่ครับ
ไหนอ่ะ
น่ะ
ขันข้างในอ่ะ
ไหน
แล้วนะ
โอ้แล้วมันเข้าได้ไหมเล่า
เร็วเร็วแล้ว เห็นรูปะล่ะ
แล้วมันเข้าได้ไหมเล่า โอ้
นี่
แล้วมันชนกันอ่ะ
ปากดีตามไม่ดีเนี่ย <laughs> ฮะ ปากดีตามไม่ดี
มันชนเนี่ย
อืมพิจิตร มาใส่ให้เลยเฮ้ยอย่าบีบบอมกูสวมไปหลวม นี่อันนี้เป็นประปาภูมิภาคนะ
โอ้ยหลังวิ่งกระถูดเลย
ไม่สามไม่ตายนะ
เออแต่เป็นสายยะเป็นสายเก่านะคะเราใช้ประปาภูมิภาคแล้วไม่เป็นตะกอน
ขี่ตะไคร้มันจับไอ้นั้น
แน่นหนาครับไม่มีสั่นนี่
จับไอ้
ยึดแน่นหมด ถ้าแบบไม่เน้นสวยโอเวอร์อะไรเงี้ยใช้เน้นใช้งานนะแบบนี้ก็ง่ายไม่ต้องซื้อ
เออ
ซื้อแค่เทอร์โบ
โอ้ยโน่นยังออกอยู่เลย
โห ก็ ดูเรียบๆง่ายๆนี่แค่นั้นแหละจากของเก่าเขาอ้อมมานี่
เออ ค่อยมาสิอ่าน
เดี๋ยวเราจะลองฟัง
มันหยุดไปแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ปล่อยปล่อยครึ่งสายมาสิแกปล่อยเต็มที่
โอเคเดี๋ยวเราจะลองฟัง
เห็นยังอ่ะ
แม่
ไอ้นี่ก็ร้ายเหมือนกันนะไม่เห็นพ่อมันปุ๊บ
ไวเกิน ก็ปิดกระจาประมาณนี้เดี๋ยวเราจะปาดทิ้งมันบุบบุบบีเนี่ย
อ๋อ
คุมได้เหมือนเดิมไม่ติดอะไร
อ๋อ
ประมาณนี้ ติดฟรีติดฟรีสักแป๊มก่อนนะ ติดฟรีเครื่องนิ่งๆก่อน เนี่ยท่อเสียงเป่าตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราขยับขึ้น
พอดับเลย
โอ้ ดังดีนะบอลนะ เออ ลองลองเร่งแล้วก็เบาอ่ะ โอเคเหลือแค่ขยับท่อ ประมาณนี้
พออีกอะ
ไม่
กว่าจะเข้าใจอ่ะ
ฮะ คนแก่จะแรงแล้ว
รองเท้าใส่ในตะกร้าเอาไว้ที่นางท้ายแม่มันขาด
นี่ คนแก่จะแรงแล้วอ่ะ
โอ้เดี๋ยวถึงก็ตะพัดเลยมึงค่อยๆขับก็ได้อย่างกระเถา <laughs> มึงมาสองคันมึงจะแข่งกันเด้อมึง
เขาก็ตลก คนก็ตลก
พอพอฝนมามึงเกี่ยวช้าจัง
โอเคครับ ประมาณนี้
มึงไม่ดันดันหน่อย
คลิปนี้ประมาณนี้เสร็จแล้ว เหลือรอโซ่ ยังไม่มาเลยเราเริ่มไม่แตะสเตอร์ไม่เปลี่ยนยังใช้ได้เพราะโซ่เก่าเอาไปกลับบูเนี่ย ใช้ได้สักพันสองพันไร่ก็ทิ้งเลย
คนที่จะหนีแต่เขาตลก
นี่
คนเนี่ยง่ายๆเนี่ย
โอเคครับ